สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel Phuket card เราสร้าง channel นี้ขึ้นมาก็เพื่อจุดประสงค์ที่จะทำให้มี channel การ์ด Magic ของคนไทยบ้าง เพราะว่า Magic เนี่ยของฝรั่งนี่มีเยอะมากเลยนะ ผมว่าร้อยกว่า channel อะแต่ว่าคนไทยยังไม่ค่อยมีครับ เพราะว่าตลาดของ Magic ไทยเนี่ยยังเล็กๆอยู่ มันก็ไม่มี channel ของคนไทยมันก็เหงาๆ ผมก็เลยทำ channel นี้ขึ้นมาเพื่อพูดคุยกับคนไทยหรือว่ารีวิวการ์ดใหม่ เปิดซองให้ดูอะไรประมาณนี้เอ่อผมมาเป็นเจ้าของร้านที่ชื่อว่า Phuket card อยู่ที่ภูเก็ตครับ ตามชื่อเลย คือตอนแรกไม่ได้จะทำร้าน แต่ว่าผมอยากเล่น Magic ไง แล้วก็ไม่มีร้านครับ <laughs> ก็เลยเปิดร้านเองก็เลย คือที่บ้านก็มีที่อยู่ เอ่อจากนี้เราจะพยายามลงคลิปอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะสร้าง community ของ Magic ของคนไทยขึ้นมา หรือว่าสร้างสถานที่พูดคุย เพื่อให้ Magic มันสามารถทำตลาดได้มากขึ้น หรือว่ามีคนเล่นมากขึ้นครับ Magic นี่เป็นการ์ดที่จะว่าบอกว่าเป็นการ์ดแรกในโลกก็ไม่ผิดนะ คือก่อนหน้านั้นอาจจะมีบอร์ดเกมอยู่บ้าง แต่ว่า Magic อะเป็นการ์ดกระดาษที่กลายเป็นการ์ดเกมการ์ดแรกเลยครับ ตอนนี้ Magic ก็เป็นการ์ดที่มีผู้เล่นเยอะที่สุดในโลกนะ อืมผมดูอ่าวิกิผมเห็นว่ามันมีหกล้านคน แต่ผมไม่รู้ว่ามันอัปเดตหรือยัง ตอนนี้อาจจะมีเยอะกว่านั้นก็ได้ ก็ขอฝาก channel Phuket card ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ